ก็สวัสดีนะครับผมนะฮะ เอ่อ อาจจะห่างหายกันไปนานนะครับผม หลังจากที่ผมวิ่ง ของตัว เอ่อเที่ยวที่จะไปเที่ยวใช่ไหมครับ หก ที่วิ่งไปหกวันแล้วก็อยู่ๆก็หายไปเลยก็คือว่า คือป่วยนะครับ คือนอนซมอยู่บ้าน ห้าวันนะครับผม เพราะว่าก่อนที่จะวิ่งเอ่อหกวันนั้นนะครับ ที่เต็มวันตั้งแต่เช้านะ ก็ตอนนั้นก็วิ่งมาไม่หยุดเลยครับผม แล้วก็มาวิกฤต เอ่อตอนปีใหม่ใช่ไหมที่งานมันล้นนะครับ ก็อยากจะทำคอนเทนต์ให้เพื่อนว่าปีใหม่เป็น วันเก็บเกี่ยววันรายได้ของเรานะครับ ก็วิ่งแบบไม่หยุดวิ่งโชว์วิ่งทำกิจกรรม วิ่งเอาแต่หกสองไม่ไม่คิดจำนวนเงินอะไรเงี้ยครับ ตามที่เพื่อนๆอยากเห็นอะไรเงี้ย อยากเห็นคุมโซน อยากเห็นรับงานอะไรเงี้ยก็ทำตาม แต่ไม่ได้ดูร่างกายนะครับ เพราะว่า <laughs> ผมเป็นคน ขี้หนาวครับ เข้าใจไหมฮะ ก็คือประมาณวันที่หนึ่งมั้งอากาศมันหนาวนะฮะ หนาวปุ๊บใช่ไหม คือไม่สบายเลยครับ คือนอนซม ห้าวันตัวร้อนลุกไปไหนไม่ไหวเลยครับ ไม่ไหวเลยลุกลุกไม่ไหวแล้วโอ้โห ฝันเรื่อยเลยครับ คือฝันว่า เอ่อห้องห้องห้องที่ผมอยู่อย่างเงี้ย คือโลกทั้งใบแล้วอะ โอ้โห มันโคตรทรมานเลย มัน เหมือนกับว่า อ่า นอนไปก็คิดไป นอนไปก็คิด คิดไปเรื่อยครับ อย่างเช่น บวกอะไรก็บวกไปเรื่อย บวกเสร็จปุ๊บ หรือว่าคิดเสร็จปุ๊บ เราคิดไปทำไม แล้วก็คิดใหม่อีกรอบหนึ่งครับ วนไปเรื่อย แล้วก็สะดุ้งตื่นอะไรเงี้ย คือโคตรทรมานเลยครับ ทรมานโคตรๆเลย แล้วก็อาการมันก็ค่อยๆหาย เริ่ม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 ใช่ไหม แต่ว่ามันก็ทรมานแล้วก็เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวมากเลย นะครับ ก็คือตอนแรกคิดว่าร่างกายผมพร้อมไหม มันก็พร้อมจริงๆแหละ แต่ว่าไปเจออากาศหนาวขึ้นมาเห็นไหมฮะ หน้าของผมเนี่ยลอกเลยนะ เนี่ย ถ้าเจออากาศหนาวเมื่อไหร่หน้าลอกเลยฮะ เห็นไหม นี่คือผลของอากาศหนาว เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่เห็นหนาวเลยช่วงนั้นน่ะ แต่สำหรับร่างกายผมมันบอกว่าหนาวเห็นปะเนี่ย นะริมริมริมฝีปากยังแห้งเลยฮะ เนี่ย ครับผม ก็ อยากจะมาพูดแค่นี้แหละครับผม อยากให้เพื่อนๆรักษาตัวนะครับ นะ ก็อย่าวิ่งหักโหมมาก เพราะ ผมคิดว่าตัวเองพร้อมไง ก็บางคน อาจจะวิ่งได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม นะ ช่วงนี้อาจจะไม่มีคลิปลงนะครับ แค่มาถ่ายให้ดูก่อนเฉยๆนะครับผม นะ เพราะมันเหนื่อย ตอนนี้ก็ยังไม่หายเลยครับ พักมาห้าวันแล้ว ตอนนี้ยังรู้สึกเมื่อยๆอยู่เลย โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ครับผม